สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องรวิวรอีกครั้งนะคะ วันนี้รวิวรมาพร้อมกับนิยายเสียงเรื่อง ตื่นมาอีกทีก็มีสามีแล้ว เรื่องราวของอนิงที่ต้องสลับกันใช้ร่างกับฝาแฝด แต่อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ได้หลับไหลไปถึง3 ปี พอตื่นมาอีกทีก็พบว่าฝาแฝดของตนได้จากไปแล้ว แต่นั้นยังไม่น่าตกใจเท่ากับพอตื่นมาปุ๊บก็ดันมีสามีปั๊บ เรื่องราวสุดอลวนนี้จะดำเนินไปอย่างไร ติดตามต่อได้ในเรื่องค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของรวิวรไว้ ทั้งทาง YouTube และ TikTok เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆด้วยนะคะ
บทที่3ต้าซือซินคงมองหลิงหัว อย่างพิจารณาถี่ถ้วนก่อนจะกล่าวว่าประสกหลิงตามที่อาตมาทำนายเวลานี้ดวงวิญญาณของประสกน้อยหยางอิงได้หลุดลอยออกจากร่างไปแล้วจะตามก็คงตามกลับคืนไม่ได้เหลือแต่ดวงวิญญาณของประสกน้อยหยางหนิงเท่านั้นที่ยังหลับลึกอยู่ในร่างแต่ทว่าประสกน้อยหยางหนิงดวงชะตายังไม่พ้นเคราะห์ แล้วเมื่อไหร่จึงจะพ้นเคราะห์ล่ะขอรับหลิงหัวถามต้าซือซินคงด้วยน้ำเสียงสุภาพเขานึกถึงภาพเด็กดื้อเมื่อ3 ปีก่อนแล้วนึกอยากช่วยจนกว่าประสกน้อยหยางหนิงจะอายุครบ20 ปีเต็มเจ้าอาวาสวัดชิงหลินตอบ พวกเราจะระวังขอรับหยางทงกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นจริงจังแค่ระวังยังไม่พอต้าซือซินคงเอ่ยเพราะว่าถ้าดวงวิญญาณของประสกน้อยหยางหนิงไม่ได้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาร่างกายก็ไม่อาจจะทนได้เนื่องเพราะการนอนนิ่งๆ5 ปีจะทำให้ขาดอาหารขาดน้ำขาดการเคลื่อนไหวประสกน้อยหยางหนิง ก็ไม่สามารถ รักษาชีวิตให้รอดจนกระทั่งพ้นเคราะห์ได้แล้ว แล้วควรจะทำอย่างไรขอรับต้าซือหยางทงถามให้เขาแต่งงานกับผู้ที่มีพลังชีวิตเข้มแข็งจะช่วยปลุกให้เขาตื่นได้ต้าซือซินคงตอบ ผู้ที่มีพลังชีวิตเข้มแข็งหรือหยางทงเอ่ยแล้วอดเหลือบมองหลิงหัวไม่ได้จะหาที่ไหนได้หลิงหัวนิ่งคิด หยางอิงหลงรักเขาใช่ว่าเขาจะไม่รู้แต่ทว่าเขาไม่ได้ชอบหยางอิงและปฏิเสธหยางอิงจนกระทั่งอีกฝ่ายแขวนคอตายประชด เขากล่าวไม่ได้เต็มปากว่าไม่รู้สึกสะเทือนใจมาบัดนี้เขากำลังมองดูหยางหนิงที่อาจจะต้องตายไปอีกคนทั้งที่ เขาอาจจะช่วยได้จึงตัดสินใจกล่าวขึ้นว่าต้าซือขอรับข้ามีพลังชีวิตเข้มแข็งพอจะช่วยหยางหนิงได้หรือไม่ถ้าประสกหลิงยินยอมช่วยก็ต้องถือว่าเป็นบุญของประสกน้อยหยางหนิงยิ่งนักเจ้าอาวาสวัดชิงหลินตอบพลางยกมือข้างหนึ่งตั้งกลางหว่างอกแล้วค้อมศีรษะเล็กน้อยเปล่งเสียงว่า อมิตรพุทธ พิธีแต่งงานของหลิงหัวกับหยางหนิงจึงถูกจัดขึ้นอย่างรีบด่วน มีการเชิญนายอำเภอมาทำการลงชื่อคู่สมรส เจ้าบ่าวหลิงหัว ลงนามเรียบร้อย หยางทงบิดาของเจ้าสาวก็จับมือหยางหนิงประทับรอยนิ้วหัวแม่มือข้างขวา ลงในหนังสือแต่งงาน หลังจากสักขีพยานในการแต่งงานกลับกันหมดแล้ว หลิงหัวก็ทำการกรีดเลือดใส่ถ้วยให้หยางหนิงดื่ม แล้วเรียกชื่อ3 ครั้ง หยางหนิง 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 หลิงหัวนอนร่วมเตียงกับหยางหนิง1 คืน หยางหนิงก็ไม่มีทีท่าว่าจะฟื้นขึ้นมา เขาเฝ้าอยู่จนสายจึงออกไปที่ห้องโถง และให้ อามู่บ่าวรับใช้เข้ามาเฝ้าแทน ก็ปรากฏว่าเด็กดื้อหยางหนิงฟื้นขึ้นมาจริงๆ พอเขากับหยางทงเข้ามาดู เด็กดื้อกลับมองเขาด้วยแววตาไม่เป็นมิตร เหมือนวันที่ถูกเขาฟาดก้นอย่างไรอย่างนั้น ท่านพ่อ เขาคนนี้แหละข่มเหงรังแกข้า หยางหนิงชิงฟ้องเพราะถือคติว่าฟ้องก่อนย่อมได้เปรียบ หลิงหัวเลิกหัวคิ้วเข้มขึ้น ถามว่าข้ารังแกเจ้าที่ไหน ที่หน้าร้านขายอาหาร หยางหนิงเอ่ยเสียงดังฟังชัด เจ้าไปทำอะไรที่นั่น หยางทงถามบุตรชายคนเล็ก หยางหนิงเริ่มอึกอัก เสียงที่เปล่งออกมาจึงเบาลง ข้าออกไปเดินเล่น แล้วยังไงต่อ หลิงหัวซักถาม ข้าเดินไปถึงหน้าร้านขายอาหาร ก็เห็นกุ้ยคนหนึ่งกำลังทุบตีเสี่ยวชิง ข้าจึงต้องผดุงความยุติธรรม หยางหนิงเล่าไม่ทันจบ หลิงหัวก็เอ่ยแทรกขึ้น ด้วยการกระโดดเกาะหลังแล้วกัดหูกุ้ยผู้นั้นใช่หรือไม่ หลิงหัวถาม หยางหนิงแก้มร้อน เขารู้ว่าวิธีการต่อสู้ของเขาออกจะดูไม่สง่าผ่าเผย แต่ เจ้าก็ไม่ควรตีก้นข้า หยางหนิงตะเบงเสียงอย่างไม่พอใจ เจ้าก็เลยไม่พอใจข้า จ้องมองข้าราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ เอาไหมล่ะ กินเลือดข้าอีกไหมล่ะ หลิงหัวเอ่ยเสียงเข้ม เจ้าพูดอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไง หมายความตามที่พูด หยางทงมองบุตรชายคนเล็กสลับกับมองหลิงหัว แล้วถามว่านี่มันเรื่องอะไร เขาตีก้นข้า เขารังแกข้า หยางหนิงเอ่ยเสียงดัง จริงเหรอท่านหลิง หยางทงหันมาถามหลิงหัว จริงขอรับ หลิงหัวรับคำ เสี่ยวหนิงกัดหูอันธพาลข้างถนนไม่ยอมปล่อย ข้าจึงฟาดก้นเขาไปทีหนึ่ง เพื่อให้เขาอ้าปากปล่อยหูอันธพาลคนนั้น และไล่เขากลับบ้าน เรื่องเกิดเมื่อ3 ปีก่อนขอรับ หยางหนิงเม้มปาก ผู้ใดให้เจ้าเรียกข้าว่าเสี่ยวหนิง ข้าเป็นอหนิงเล็กๆของเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ หยางทงมองลูกชายคนเล็กอย่างอึ้งๆ ท่านพ่อ หยางหนิงรีบเอ่ย ข้าไม่ได้ลืมคำสั่งสอนของท่านหรอกนะ ว่าการต่อสู้จะต้องเปิดเผย และสง่างาม แต่ทว่าอีกฝ่ายตัวใหญ่กว่าข้า ข้าจึงจำใจต้องใช้วิธีปากกัดตีนถีบ หลิงหัวฟังคำแก้ตัวของหยางหนิงแล้วอยากจะหัวเราะ ท่านหลิง พวกเราไปสนทนากันต่อที่ห้องน้ำชาเหอะ หยางทงเอ่ยปากชวน ขอรับ หลิงหัวรับคำและเดินตามอีกฝ่ายออกจากห้องนอนไป ท่านหลิง หยางทงกล่าวขณะเดินเคียงกัน คนนี้ใช่อหนิงจริงๆ แม้ว่าอาอิงกับอหนิงจะเป็นฝาแฝดกันและใช้ร่างเดียวกัน แต่ทั้งสองกลับมีอุปนิสัยแตกต่างกัน อหนิงเปิดเผยตรงไปตรงมา ส่วนอาอิงนั้นเรียบร้อยเป็นระเบียบตลอด3 ปีที่ผ่านมา ที่อยู่กับพวกเราเป็นอาอิงที่แอบอ้างตัวเป็นอหนิง เพื่ออะไร หลิงหัวถามด้วยน้ำเสียงเรียบๆ หยางทงส่ายหน้า เรื่องนี้ข้าก็ไม่รู้เช่นกัน แต่เวลานี้อาอิงได้จากไปแล้ว เหลือแต่อหนิงซึ่งข้าขอฝากท่านหลิงโปรดช่วยดูแลบุตรชายคนนี้ของข้าด้วย พอบิดากับหลิงหัวออกไปจากห้องนอน หยางหนิงก็ถามอามู่ว่าเสี่ยวชิงอยู่ไหน อามู่มองคุณชายเล็กอย่างสงสัย ก็ท่านไล่เด็กออกไปจากห้องตั้งแต่3 ปีก่อนไม่ใช่หรือ แต่เขาว่าไม่สามารถกล่าวเช่นนั้นกับผู้เป็นนาย จึงได้แต่ตอบอ้อมๆแอมๆว่าเสี่ยวชิงคงกำลังช่วยงานในครัวขอรับ ทำไมเสี่ยวชิงถึงต้องไปช่วยงานในครัวด้วย หยางหนิงถาม ก็คุณชายสั่งให้เสี่ยวชิงไปอยู่ที่เรือนคนรับใช้ ยิ่งตอบเสียงยิ่งเบา เหรอ หยางหนิงนิ่งคิด คงเป็นอาอิงทำแน่ๆ ขอรับ อามู่พองกศีรษะ เอาอย่างนี้ หยางหนิงกล่าว เจ้าไปจัดการย้ายเสี่ยวชิงมานอนห้องเดียวกันกับข้า ให้เสี่ยวชิงมาเป็นเด็กรับใช้ส่วนตัวของข้า คงไม่ดีขอรับคุณชาย อามู่เอ่ยไม่เต็มเสียงนัก ไม่ดียังไง หยางหนิงถามอย่างสงสัย คือว่า เวลานี้คุณชายแต่งงานแล้ว เอาเด็กน้อยมานอนในห้องด้วยคงจะไม่สะดวก แต่เรื่องย้ายหน้าที่เสี่ยวชิงมาเป็นเด็กรับใช้ส่วนตัว ของคุณชายอีกคนน่าจะได้อยู่ขอรับ อามู่อธิบายให้เจ้านายน้อยเข้าใจสถานภาพของตนเอง หยางหนิงพยักหน้าเห็นด้วย เช่นนั้นเจ้าไปจัดการและให้บ่าวเตรียมน้ำอุ่นให้ข้า ข้าจะอาบน้ำ หลิงหัวก็ไม่ค่อยเข้าใจตัวเองเหมือนกัน ที่รู้สึกดีๆกับหยางหนิง ทั้งๆที่เคยรู้สึกเฉยๆกับหยางอิง แต่เขาก็ไม่ใส่ใจมากนัก อย่างมากก็ดูแลเจ้าเด็กดื้อไปอีก5 ปี พอเด็กพ้นเคราะห์ก็อย่าขาดจากกัน ต่างคนต่างไป ใช้ชีวิตของตนเองตามใจชอบ ในตอนแรกที่มายังตระกูลหยางก็เพราะนายท่านหยางเชิญเขามาเป็นหัวหน้าคุ้มกันสินค้าคนหนึ่งของสำนักคุ้มกันภัยตระกูลหยางอย่างมีเงื่อนไข เงื่อนไขของเขาคือเขาจะรับงานที่พิจารณาว่าอยากทำเท่านั้นนายท่านหยางจะต้องไม่บังคับให้เขารับงานที่เขาเห็นว่าไม่อยากทำเด็ดขาด ส่วนเขาจะเข้าร่วมประลองประจำปีในชื่อของสำนักคุ้มกันภัยตระกูลหยางคนหนึ่ง หลิงหัวเดินเข้าห้องนอนมาก็ไม่เห็นหยางหนิงจึงนั่งลงที่เก้าอี้ข้างโต๊ะน้ำชาพลางรินน้ำชาจากกาที่เหลือเพียงความอุ่นเล็กน้อยลงในถ้วยกระเบื้องแล้วยกขึ้นจะดื่มทันใดอ้า เสียงหยางหนิงร้องอย่างตกใจดังมาจากห้องที่กั้นเป็นส่วนอาบน้ำซึ่งอยู่ติดกับห้องนอนกั้นประตูด้วยผืนหนังสัตว์เสี่ยวหนิง หลิงหัว อุทานพร้อมกับพุ่งพรวดเข้าไปยังห้องอาบน้ำทันทีแต่สิ่งที่หลิงหัวเห็นคือหยางหนิงยืนร่างเปลือยเปล่าอยู่ข้างๆอ่างอาบน้ำใบใหญ่ที่มีน้ำอุ่นเตรียมพร้อมพอเห็นหลิงหัวพรวดพราดเข้ามาในห้องอาบน้ำหยางหนิงก็หน้าตาตื่นรีบตะปบสองมือปิดวางขาหลิงหัวมองสำรวจอย่างรวดเร็วไม่เห็นมีเพศภัยอันตรายใดๆก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรือ
นิยายเรื่องนี้จะลงฟรีให้ฟังจนจบ และเมื่อจบแล้วจะทยอยลบคลิปออก หากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการฟังฉบับเต็ม สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ Meb Market นะคะ